ถ้าเกิดพวกเปรตอสุรกายเนี่ยมีสิทธิ์ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมไหม
ไม่มีภูมิเสื่อมทั้งสี่นี้ไม่มีเลยหมดสิทธิ์เลยมนุษย์นั้นมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ทุกระดับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงมาอุบัติเป็นมนุษย์เท่านั้นไม่ตรัสรู้ในพรหมโลกไม่ตรัสรู้ในเทวโลกในทวีปทั้งสี่เนี่ยไม่ไปตรัสรู้มาตรัสรู้ในมนุษยโลกนี้
ครับ ภพภูมิทั้ง3เนี่ยหลวงพ่อจริงๆแล้วคือภพภูมิเนี่ยมันมีกี่ภพภูมิกันแน่
ภพภูมิเนี่ยถ้าหากเอาสถานะมาเรียง
ครับ
เรียง3ก็ได้เรียง4ก็ได้ เรียง4ก็คือ1อบายภูมิ
ครับ
อบายะคือเสื่อม
ครับ
ภูมิเสื่อม แยกเป็น4ก็คือนรก
ครับ
เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
เดรัจฉานนี่อยู่กับเรา อยู่โลกนี้กับเราแต่ว่านับเป็นภูมิและภูมิเสื่อม
อ๋อ
คำว่าเสื่อมนั้นฟังธรรมอย่างไรก็ไม่มีโอกาสบรรลุพระโสดาบันนั่นคือเสื่อมเสื่อมจากคุณเหล่านี้
ครับ อ๋อที่บอกว่าเสื่อมเนี่ยนะ
เรียกว่าอบายภูมิ ใช่
ถ้าเกิดพวกเปรตอสุรกายเนี่ยมีสิทธิ์ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมไหม
ไม่มี ภูมิเสื่อมทั้งสี่นี้ไม่มีเลยหมดสิทธิ์เลย
ทำไมมันไม่บรรลุธรรมไม่ได้
เครื่องรับมันไม่ดีเครื่องรับมันเสียคุณภาพเหมือนว่าทีวีโทรศัพท์ที่ดูรูปร่างแล้วมันยังใช้กันได้อยู่แต่ข้างในนั้นอะไหล่มันเสียหายหมดละ
ครับ คือจิตเขาด้วยไหม
นั่นแหละตัวจิตนั่นแหละ
จิตใช่ไหมอ๋อ
จิตนั่นไม่สามารถจะรับได้
มันเหมือนคนบ้าใช่ไหมหลวงพ่อ
กว่านั้นอีกคนบ้านั้นยังพอซ่อมสร้างได้นะ
พวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอบายภูมิทั้งหมดเนี่ยรวมถึงสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเวลาฟังธรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับแค่ว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือเปล่าอย่างนั้น
สัตว์เดรัจฉานยังพอมีโอกาสบ้างฟังธรรมรู้เรื่องอย่างสุนัขเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสุนัขเกิดเป็นเทวดาก็มี
ครับ
ฟังเข้าใจแต่ว่าไม่ได้บรรลุแต่ว่าจิตเลื่อมใส
ฮะ
เราจะเห็นสุนัขบางตัวเนี่ย
โอ้โห
นำพระบิณฑบาต
ฮะ
เดินนำหน้าตัวแกก็ได้ทำบุญตัวมันก็ได้ทำบุญ
แสดงว่าพวกนี้คือตายไปก็น่าจะได้ไปภพภูมิที่ดีกว่าแน่ๆ
มีโอกาสทีนี้ส่วนเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ยความทุกข์มันมากมันไม่มีเวลาช่องว่างให้ความรู้ให้ธรรมะเข้าไปได้เลย
คนเรามันต้องมีความสบายอยู่ในระดับหนึ่งก่อนถึงจะสามารถที่จะใฝ่ธรรมะได้
ถูกต้อง ถูกต้องนี่ทุกข์มันเกิน
คือ
ทุกข์มันเกินพิกัด
หมายถึงว่าตลอด24ชั่วโมงมันคงทุก24ชั่วโมงเลยว่างั้น
คือไม่มีช่องว่างไม่มีลิมิตเลยอย่างนี้ก็คือเป็นอันว่าเสื่อม
ครับ
100%
หลวงพ่อแล้วเป็นไปได้ไหมคนที่อยู่ในภพภูมิอสุรกายหรือว่าเปรตหรืออะไรพวกนี้เนี่ย สมมุติว่าคือณตอนนั้นน่ะ พยายามที่จะท่องอิติปิโสสวดนะโมอะไรเงี้ย
หมดเลยหมดโอกาส
ไม่ได้เลยเหรอ
หมดไม่ได้เลย
มันจำไม่ได้เลยเหรอหลวงพ่อ
มันจำไม่ได้เลยมันมีแต่เสวยทุกข์อย่างเดียว
นั่นแสดงว่าคือมีในภพภูมิที่บอกมาเนี่ยมีเฉพาะคนใช่ไหมที่ว่าคือแบบเลือกได้จริงๆเป็นจริงเป็นจังเนี่ย
มนุษย์เนี่ยเป็นภูมิที่กลางที่ดีที่สุดเรียงลำดับต่อนะว่า เมื่อกี้เราคุยเรื่องอบายภูมิ
ครับ
ต่อมาก็คือมนุษยภูมิคือมนุษย์เรานี่แหละ
ครับ
แล้วพระพุทธเจ้ายังแจกแจงแสดงอีกนะ ยังมีมนุษย์เปรตมนุษย์เทวดาใช้ศัพท์ว่ามนุษย์สเปโต มนุษย์สติรชาโน มนุษย์เทโวอีกนะเป็นมนุษย์นี่แหละ
แต่ไปทางเทวะ
ถ้าใจประเสริฐก็เป็นเทวดาใจโลภโมโทสันก็เป็นเปโต
อ๋อ อ๋อ
เป็นเดรัจฉานไม่รู้เรื่องกับมนุษย์สติรฉาโนอย่างนี้
พวกนี้คือมันเป็นพวกไหนหลวงพ่อ
ความประพฤติของคนที่จะจำแนกแจกแจงไม่ใช่สกุลไม่ใช่สกุลลุนชาติเป็นความประพฤติ
คือพ วกประพฤติหยาบ
ใช่
ที่เขาบอกว่าใช้คำว่าต่ำช้าอะไรประมาณนี้นะ
ถูกต้องถูกต้อง
อื
นะเป็นคำเรียกขานแต่ในภาพรวมเนี่ยมนุษย์นั้นมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ทุกระดับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงมาอุบัติเป็นมนุษย์เท่านั้นไม่ตรัสรู้ในพรหมโลกไม่ตรัสรู้ในเทวโลก
ม ครับ อืม
ในทวีปทั้งสี่เนี่ยไม่ไปตรัสรู้มาตรัสรู้ในมนุษยโลกนี้
อยากฟังหลวงพ่อโกวิทยาวๆแบบไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ต ใช้วิทยุธรรมะทำไมสะดวกกว่า สั่งซื้อได้ที่ 0638945666